สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับยายไพศรี Channel คือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางย่านพี่น้องรอเนาะจ้าเนาะได้ข้อมูลเด็ดๆก็เอามาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางเลยเนาะจ้า อันนี้เลขผีตายโหงสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาห้าหนึ่งสี่ตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าเนาะแนวทางของหลวงตาดำสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาตามสัญญาว่าสั่นจ้าเพิ่นก็ให้มา สองเก้าสองหกหนึ่งว่าสั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้รวยเศรษฐีว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้ วิ่งหกเพิ่นก็ให้หกสองและหกแปดว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่มาตามสัญญาว่าสั่นจ้าเนาะ บนว่าสั่นเพิ่นก็ให้ แปดห้าศูนย์ล่างเพิ่นให้เจ็ดหกเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า นี่ สองตัวบนล่างตรงของแท้ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาแปดหกกับแปดเจ็ดสองชุดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่ของผึ้งน้อยที่ทุกคนสิรอคอยเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ยายไพศรีก็ได้เอามาให้เบิ่งเนาะจ้าก็มีสามตัวเพิ่นก็มี สามเก้าสามศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งห้า แปดสองหกเจ็ดสองห้าสั่นจ้าสองตัวบนบนล่างมันก็มีเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดสองเก้าสามและสองห้าสั่นจ้าเพิ่นก็เน้นเก้าสามกับสองหาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าขันบ่ทันเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้ ที่เด็ดโปยเซียนว่าสั่นเนาะจ้าแม่ตะเคียนทองว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาเก้าเจ็ดเนาะจ้า งวดนี้ก็ตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา สี่สามสี่สี่สี่ห้าและสี่หกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่า รัฐบาลว่าสั่นอาจารย์สตางค์เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มา สามตัวเพิ่นก็มี เจ็ดห้าหกว่าสั่นสองตัวล่างเพิ่นก็ สามแปดและสามเก้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เพิ่นบอกว่าของแอดหนุ่มโคราชเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาศูนย์สี่สี่เจ็ด หกสี่เน้นๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็ห้าสามแล้วก็แปดหกเนาะจ้า แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ตีหน่อย ตีหน่อยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่แปด ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดกลักสี่หนึ่ง สี่แปด หกหนึ่งและหกเจ็ดว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่ ชุดวินว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มี วิ่งรูดเก้ากับศูนย์เนาะจ้าเพิ่นก็มีเก้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ว่าสั่นจ้าสามตัวเพิ่นก็ หกเก้าห้า หกเก้าสาม หกศูนย์เก้า สี่แปดเก้า หกสี่แปด สามศูนย์สี่ว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าคันบ่ทัน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าโซยุว่าสั่นจ้า หลักสิบหน่วยบนว่าสั่นสิบหน่วยบนเนาะจ้าโซยุเพิ่นก็ให้มาสอง สาม สี่แปดเก้าเนาะจ้าเนาะหลักหน่วยเพิ่นก็สิสองสามสี่แปดเก้าคือกันเนาะจ้าเนาะแอดโชยุว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้บนว่าสั่นเนาะจ้าแอด มินหนึ่งพ่อน้องมินว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าแปด เจ็ดแปดว่าสั่นจ้าแล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดห้าแปดหกและแปดแปดว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้อง บ่ท่านก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง จะถ่ายคลิปนี้ยายไปใส่ชุดไอคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมรับฟังก็ขอให้ท่านมันๆเฮงๆมีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อจ้าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำนี้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า